สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Super Review Channel จะมาขอรีวิวซีรีส์ชื่อดังเรื่องเด็กใหม่ในซีซั่นที่สองนะครับ อีกตอนหนึ่งก็คือ Ep ที่สี่ ตอนกำเนิดยูริ ส่วนตัวเนื้อหาและวิธีการเล่าเรื่องนั้นก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ แต่โดยส่วนตัวของผมแล้วชอบในประเด็นที่ว่าเขานำเสนอเรื่องราวของความไม่เท่าเทียมกันในสังคมครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านของชนชั้นที่ต่างกัน ความรวยความจน ความเอารัดเอาเปรียบของผู้คนที่มีอำนาจหรือร่ำรวยมากกว่า ต่อคนที่มีอำนาจหรือมีความจนครับ แสดงให้เห็นถึงการที่คนจนถูกคนรวยบางคนที่มีนิสัยไม่ดี กระทำกดขี่ข่มเหง ไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้แรงงาน หรือการข่มเหงทางด้านจิตใจ หรือการมองคนที่อยู่ชนชั้นต่ำกว่า ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของชนชั้นที่สูงกว่า หรือคนจนต้องอยู่ภายใต้อำนาจของคนรวยเสมอ โดยเปรียบเทียบกับหมาที่ซื่อสัตย์ครับ และเมื่อภาวะต่างๆมันรุมเร้า การถูกทารุณกรรม และการเอารัดเอาเปรียบ การถูกกระทำมาอย่างยาวนาน รวมถึงความไม่เป็นธรรมในด้านสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆ ที่เกิดขึ้นมานั้น หากคนที่ไม่เคยมีอำนาจ หรือคนจนกลายเป็นคนรวยบ้าง พวกเขาจะมีวิธีการปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไร สิ่งเหล่านี้มันทำให้รู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็เกิดขึ้นและดำรงอยู่ในสังคมไทยในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าเราจะพยายามเปลี่ยนแปลงหรือทำให้มันดีขึ้นอย่างไร เราก็ยังคงต้องถูกผู้ที่มีอำนาจ หรือคนร่ำรวยบางคนที่ไม่ดี กดขี่ข่มเหงอยู่เช่นเดิม